เอา ไอ้ถือไม้ไว้ไอ้จ้าค่อยๆประคองให้เขานั่ง เดี๋ยวกู มึงอะไรก็ไม่ได้ชิบหาย ผัวเขาตามใจมึงแต่กูไม่ใช่ผัวมึงนะ ระวังนะเบาหวานค่อยๆนั่งค่อยๆจับนั่งแล้วเหยียดขาได้กูไม่ต้องไปต้องขัดสมาธิเนี่ยนั่งได้ไหม โอ้ยหอกหักอันนี้ไป อันนี้ อยู่เท่าไหร่แล้วเขาอะ
56
แล้วเจ้าอยู่เท่าไหร่
ผมเหรอ 48 49
อ๋อ อาการเป็นไงไหนบอกสิ
โดนแต่ผีอำ
มึงเอานี่ออกก่อนไอ้ แมสกับไอ้เนี่ยไอ้หัวอะไรต่างๆนะผีอำไงไหนบอกสิ ผีอำไงไหนบอกหน่อยสิ ทูบดอกหนึ่งให้เขานะโอเค ใส่ไหม มาเช็คนะเดี๋ยวดูให้โดนไม่โดนนะนี่เบาหวานใช่ไหม
จ้ะ
เป็นเบาหวานด้วยโอเคได้ดูไว้โอ้โหตายเบาหวานอีก
จ้ะ ถ้าในตัวหนูไม่มีใช่ไหม แต่ที่บ้านมันมีแน่นอน
ก็ดูก่อนแล้วกันว่าหนูมีไม่มีนะยังตอบไปได้ที่ฐานแล้วกัน สบายๆเป็นมากี่ปีแล้วเขาอะ ผัวเป็นมานานยัง
เป็น
ตั้งแต่หนูมาย้ายอยู่บ้านเนี่ยปี54น้ำท่วม
54
แล้วหนูก็ป่วยมาตลอดเลย
มันไม่ได้เป็นหนักอย่างเงี้ยเป็นนิดหน่อยมันหนักตอนหลัง
นอนนะ
หนูต้องอธิษฐานว่าอะไร
จะขอให้หายคะ50 กว่า เอามาใกล้ๆนะมาใกล้มาใกล้ โอเคใกล้นิดนึงโอเคใกล้นั่งขัดสมาธิหน่อยค่อยจับขานั่งขัดสมาธิ สบายๆมันนั่งได้หมดเลยเห็นป่ะบอกนั่งไม่ได้แต่ตอนลุกมันลุกยาก
ไม่ หนูเป็นไอ้เนี่ยตรงเนี้ย
เป็นไรอ่ะ
เป็นกระดูกหรืออะไรก็ไม่รู้เป็นเนี่ยตั้งแต่ป่วยมาแล้วก็เป็น
อ๋อไม่ไรก็จับขามันถัดให้มันเหมือนขัดสมาธิจับถัดได้ก็ถัดตัวก้นมา มาเถอะนะเดี๋ยวแม่งดีขึ้นเองน้ำหนอไปเชื่อเถอะว่า เนี่ยมันก็ได้หมดแหละมานี่มึงแค่แพ้ใจตัวเองแค่นั้นเอง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเบาหวานโอเคไหม หลับตาพนมมือนะ หลับตาพนมมือทำจิตให้เป็นสมาธิห้ามลืมตาหลับตา เวสะหูสวเวสะหูสะเวสะหูสะอันนี้จอนี่จอกายเยกายเยเจโตเจโตเวเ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 ตเสกเสอนันโตอะไรออกมาในสิ่งที่อยู่ในตัวในการที่แฝงในเลือดในเนื้อในหนังในต่อไปเวสะหูสะเวสะหูสะไป เวสะภูสะไปเวสะภูสะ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 ไปเวสะภูสะเวสะภูสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสีก็เลยอนันตเวสะภูสะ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 จับนะเวสะภูสะจับแขนไว้เวสะภูสะเวสะจับแขนไว้จับคอพอจับแขนไว้จับแขนไว้ไอ้หัวจับแขนไว้ดิ หัวจับแขนให้หน่อยสิให้มันจับแขนไอ้เหี้ย ซักขะหานี่กูทำเบาๆนะไอ้ซักขะหาวุฒทางไปซักขะหาวุฒทางนี่กูตีเบาๆนะไปซักขะหาวุฒทางซักขะหาวุฒทางซักขะหาวุฒทางไปซักขะหาวุฒทางซักขะหาวุฒทางไปเจ็บตรงไหนวะซักขะหาวุฒทางซักขะหาวุฒทางซักขะหาวุฒทางโอมะพุยวะพายพระตาหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์จงพัดพาเอาพยามนต์กุ้ย ในสิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายอ่อนอยู่ในกบซบอยู่ในเกียรติเยียยังงูด้วยเดชะพระคาถากูซักขะหาวุฒทางไปซักขะหาวุฒทางซักขะหาวุฒทางซักดึงอีกซักขะหาวุฒทางไปซักขะหาวุฒทางซักขะหาวุฒทางโอ้โหไม่ต้องจับเลยซักขะหาวุฒทางซักขะหาวุฒทางไปซักขะหาวุฒทางซักขะหาวุฒทางซักขะหาวุฒทางนี่ผมตีเบาๆนะให้ตีต่อไหมซักขะหาวุฒทางซักไป ซักขะหาวุฒเอาขาขึ้นมาซักขะหาวุฒเอาได้ผมไม่ตีก็ได้ข้างนี้ไอ้ยักษ์ไอ้มา เดี๋ยวเลยเฮ้ย เฮ้ยไปเฮ้ย ไป ไปไปเลย ไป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  ไปเวสะหูสะไปเดี๋ยวมึงเจอไป ซักขะหาวุฒทางไปซักขะหาวุฒทางไป เฮ้ยอะไรซักขะหาวุฒทางไปออกไปซักขะหาวุฒทางเบาหายโดนตีไหมไอ้ เบาๆนะไป เฮ้ยออกไปผีไป ไป ซักขะหาวุฒทางซักขะหาวุฒทางไปซักขะหาวุฒทางซักขะหาวุฒทาง ไปซักขะหาวุฒทางไป
โอ้ย
ไปอันนี้เบาๆนะเว้ยแตะไว้นะอันนี้ยอมให้รักษานะ ไปผมไม่รู้ซักขะหาวุฒทางไปหลุดไปหมด
มึงออกไปมึงออกไป
ไป
มึงออกไป
ซักขะหาวุฒทางซักขะหาวุฒทางไปซักขะหาวุฒทางไป ไป
ออกไปกูเจ็บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป ไป ไป ไปไป ไป
ไม่ไหวแล้ว
ไป ไป
ใจจะขาดแล้ว
ไปขาดเลยสักขะหาวุฒทาง
ให้มันออก
สักขะหาวุฒทางสักขะหาวุฒทาง สักขะหาวุฒทางพักก่อนยกแรกไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่าร่างกายเป็นไงบ้าง พักก่อน โอ้ยสัตว์ โอ้ยอะไรยังไม่จบนะเนี่ยรอก่อน เอาวิญญาณเข้าล่างก่อน
อืม
มึงนี่ก็อ้อนหัวจังเลยสัตว์น่าโดนตีนเหลือเกินมึงนี่
จะมารักษาต้องอดทนแล้วเขาบอกแล้วไง ตัดใจมาเองไม่ใช่เหรอ
กูตีเจ็บไหม
ไม่ได้ไม่ได้เจ็บ
เออกูก็ยังงงๆอยู่นะ
เบาๆเองอ่ะแต่แสบ
โอ้เดี๋ยวก่อนมึง นะนัดโอ้โหชีวิตนี้ขาดผัวไม่ได้กูทรงแล้วเนี่ยนี่โรคอ้อนผัวแล้วเหรอไอ้เหี้ย ฮะ ถ้ากูมีเมียอย่างนี้นะมึงไอ้ชิบหาย กูสั่งหมอบไปแล้วไอ้สัตว์ มึงไอ้เหี้ยดันพื้นท่าเตรียมเลย10 ยกไอ้เหี้ย ยังนี่ยกแรกมียกสอง โอ้ย จะเอายกสองไหมหรือจะกลับบ้าน
ไม่ออกไป
อะไรวะ
ทรมาน
ไหวไหมเอาไหวไหม
ไม่ไหวอาบน้ำมนต์ก่อนแล้วก็มาอาทิตย์หน้า
ไหวไหม
ไหวเปล่ายกสองเนี่ย แต่กูไม่ได้ทำแรงอะไรเลยนะ
ไหวไหม หืม
สู้สู้
สู้เหรอ
เอาสู้สู้
ถ้าไม่ไหวบอกนะ จะถอยก็ถอย โอเค
เจ็บอ่ะ หนาวอ่ะ
เอามา ลุกขึ้นมาประคองมากูรอนานไม่ได้ มา อย่าเพิ่งอ้อนผัวมานี่มาก่อนผัวนี่ก็ตามใจเมียเนาะ นี่อยู่กันมากี่ปีแล้วไอ้หนู
ก็ตั้งแต่ ลูกโตหมดแล้วลูก20 กว่า
โอ้โหอยู่กันมา20 ปีแล้ว เป็นความรักที่สวยงามมาก <coughs> มาใกล้ นะมานั่งขัดสมาธิเหมือนเดิมไอ้หนู อยากหายก็ต้องอดทน นะโอเคผมไม่กล้า
เบาๆเบาๆ
ก็ทำไม่แรงเลยถามแฟนดิ
ไม่แรงไม่แรง
เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังไปวันนี้มาใกล้
ทำไมมันเจ็บปวด
ก็เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังนะเวลาหายแล้วมาใกล้นะใกล้แล้วมานี่
กระเทิบเข้าไปหน่อย
นี่ถ้าเกิดมาหาผมตอนแรกเนี่ยไม่มีสภาพนี้หรอก
กระเทิบ กระเทิบเข้าไปหน่อย
มาใกล้ เชื่อผมสิผมเก่งหลับตาพนมมือหลับตา เวสะภูสะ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 เดี๋ยวหาว่าจิ้มหัวเจ็บอีกเวสะภูสะเวสะคราวนี้เจ็บไหม ไม่เจ็บไปอาบน้ำมนต์ไป แล้วมาดูอาการอาทิตย์หน้ารู้เปล่า
มีเปล่า
โอ้กูไล่ออกไปแล้วเมื่อกี้นะแต่ไม่รู้มันจะกลับมาหรือเปล่านะก็คือไปอาบน้ำมนต์ก่อนวันนี้อาบกับตาดุลรู้ไหมแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยวันเสาร์เข้ามาหาผมโอเคป่ะเพราะวันนี้ให้เขาปรับสภาพให้มันได้ก่อนเดี๋ยวร่างกายเขาจะฟื้นก่อนจะดีกว่านี้เอาง่ายๆว่ามาคราวหน้าเขาจะดีกว่านี้ดีกว่านี้ร่างกายเขาจะแข็งแรงกว่านี้แล้วเขาก็พร้อมกับการรักษามากกว่านี้
อยากให้ดูที่บ้านถ่ายรูปมา
โอ้ผมไม่ได้ดูรูปหรอกนะโอเคหนูอาบน้ำมนต์ก่อนนะเอาตัวเองก่อนแล้วค่อยเอาบ้านรู้ป่ะ อาบน้ำมนต์มาพาตาดุลไปอาบน้ำมนต์เชิญ แม่มีเป่ากูตายละมีเป่า กูก็ไม่รู้ว่ามีไม่มีเนาะ ค่อยๆนะ
เดี๋ยวเขาก็เดินได้ค่อยๆประคองเดี๋ยวเขาก็เดินได้
เดี๋ยวก็เดินได้นะค่อยๆประคองค่อยๆประคองหน่อยคนละข้างยักษ์ช่วยเขาหน่อย
หนึ่ง สอง อ๊บอ๊บ ปุ๊บไปปุ๊บ เดี๋ยวก็ตัวเบาแล้ว
ค่อยเดินก็โดเบาแล้วนะอย่าค่อยๆหนักนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ายังไงก็ไปเอาไม้เท้าให้เขาไอ้บัส
นะครับประคองไป
แล้วก็พาประคองเขาไปอาบน้ำมนต์ก่อนบอกตะรุนเขา
เดี๋ยวก็ดีขึ้นตัวก็ตัวเบาแล้ว
ไป โอเคตันเลยหญิง